ครับท่านผู้ชมนี่กับช่อง Copter TV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรูบิก2อันที่ผมซื้อมาอันใหม่เลยนะครับ ก็จะอันแรกก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึง ขอหาโอเค อันแรกก็จะเป็นอันนี้นะครับรูบิกพีระมิดนั่นเองนะครับ นี่นะครับรูบิกพีระมิด ไว้ โอเค รูบิกพีระมิดนะครับ ผมซื้อมา100 บาทนะครับเขาลดให้นะครับ จริงๆ129นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ผมจะให้ดูสีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน เขียว แล้วก็เหลือง แล้วก็แดงนะครับ ก็จะมีสีแค่นี้นะครับ
โอ้โหมันสร้างได้ไงวะเนี่ย
ไม่ทุกคนมันหลุด เราจะทำยังไงต่อวะ โอเคได้ละ ค่อยชัวร์ทุกคน นี่ครับ ก็อันนี้สามารถเปลี่ยนทรงได้ตามตัวมันเลยนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว 3x3 ก็อันนี้ 3x3 ซื้อมาใหม่นะครับ ลื่นขึ้น นี่นะครับ
ขึ้นกว่าอันเดิมที่อัดสอน แค่รูปด้วยแอปนะครับ
ลื่นกว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ยดูนะ อย่างลื่นอะ ลื่นมากนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเล่นก่อน อย่างลื่นอะ โอเคครับ ก็ 3x3 นะครับ ก็จะมี สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาว แล้วก็ สีแดง สีส้ม สีแดงกับสีส้มก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงกับสีส้ม ก็เป็นประมาณนี้เลย อยู่ข้างนอกครับ ถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนบิดรูบิก 3x3 นะครับ ก็คือ บิดตรงหัวได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะอันเนี้ยคือขึ้นสี่เหลี่ยมของรูบิกสี่เหลี่ยมก็จะ ตรงขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้ของ 3x3 นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ขึ้น อันนี้คือขึ้นนะ เขาก็จะเฉียงนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้คือ ขวาบน ไม่ใช่ขวาบน ขวาซ้าย ไม่ใช่ขวาซ้าย ขวาขึ้น ซ้ายขึ้นนะครับ แล้วก็ขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่หมุนเขานะครับ ส่วนอันนี้ก็ น่าจะรู้กันดีนะ รูบิกอันเก่าผมมันหายนะคะทุกคน รูบิกอันเก่าผมมันหายนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ ขอเล่นก่อน บ๊ายบาย